คนนะคะทักว่าวุ้นผมยาวมากมีปัญหาผมหลุดร่วงบ้างไหมจะบอกว่าวุ้นเจอปัญหานี้น้อยมากค่ะเพราะวุ้นมีตัวช่วยนะคะนั่นก็คือ crara biotin zinc ตัวนี้นะคะซึ่งเป็น gummy วิตามินค่ะตัวนี้นะคะช่วยให้ผมไม่ขาดหลุดร่วงนะคะหมดปัญหาด้วยนะคะทั้งผมแห้งเสียแล้วก็ผมแตกปลายนะคะวุ้นไม่กังวลกับเรื่องนี้อีกต่อไปเลยค่ะวุ้นเจอความร้อนมาทุกวันนะคะหลายคนต้องคิดว่าผมวุ้นเนี่ยต้องแห้งเสียแน่นอนแต่ดูเลยนะคะนี่ผมไม่ขาดหลุดร่วงนะคะยังเงางามแล้วก็ไม่แห้งเสียเลยค่ะเพราะว่าวุ้นมีตัวช่วยตัวนี้นั่นเองค่ะเพราะการดูแลด้วยยาสระผมหรือครีมนวดผมอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะคะเราต้องบำรุงให้ลึกถึงเซลล์ข้างในกันไปเลยค่ะมีงานวิจัยออกมานะคะว่าไบโอตินซิงที่อยู่ในคาร่าวิตามินตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยบำรุงเส้นผมไม่ให้ขาดหลุดร่วงนะคะส่งเสริมให้เส้นผมแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าเราเติมสารอาหารให้กับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะนะคะถือว่าเป็นการดูแลตั้งแต่รากผมจรดปลายผมกันเลยทีเดียวค่ะผมวุ้นก็เลยดูแข็งแรงสวยแล้วก็เงางามแบบนี้นะคะแนะนำเลยค่ะ crara biotin zinc นะคะเพื่อบำรุงและดูแลเส้นผมวันละสองชิ้นแบบวุ้นนะคะ